ศูนย์เทคโนโลยีเกษตรและนวัตกรรม Agritech and Innovation Center หรือ เอ ไอ ซี จังหวัดภูเก็ต ตั้งอยู่ที่คณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรหิรัญ ประสานการอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตเป็นประธาน นางณัฐริกาทรงศรีบุญสิทธิ์เกษตรและสหกรณ์จังหวัดภูเก็ตเป็นรองประธาน และนางสาวกัญชรีศรีเมืองหัวหน้ากลุ่มยุทธศาสตร์ พัฒนาการเกษตร สำนักงานเกษตรและสหกรณ์ จังหวัดภูเก็ต เป็นกรรมการและเลขานุการศูนย์ ศูนย์ เอ ไอ ซี จังหวัดภูเก็ต ได้รวบรวมเทคโนโลยีนวัตกรรมทางการเกษตร ภูมิปัญญาทางการเกษตร ไว้ใน Innovation Catalog จำนวน แปด นวัตกรรม โดยมีตัวอย่างการนำไปใช้ในพื้นที่ จำนวน สอง นวัตกรรม ดังนี้ หนึ่ง ระบบบริหารจัดการแปลงด้วยระบบเกษตรอัจฉริยะ สอง การใช้ระบบโซลาร์เซลล์ การถ่ายทอดเทคโนโลยีและนวัตกรรมจากศูนย์ เอ ไอ ซี ผ่านศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร อำเภอเมืองภูเก็ต ในแปลงเกษตรของนายสัญญาหิรัญวดี ซึ่งเป็นเกษตรกรต้นแบบของศูนย์เรียนรู้ หนึ่ง ระบบบริหารจัดการแปลงด้วยระบบเกษตรอัจฉริยะแฮนดี้เซนส์ ระบบเกษตรแม่นยำฟาร์มอัจฉริยะ เป็นการนำเทคโนโลยีเซ็นเซอร์ผนวกอุปกรณ์ ไอ โอ ที สู่อุปกรณ์ตรวจวัดและควบคุมสภาพแวดล้อม ที่เป็นปัจจัยต่อการเจริญเติบโตของพืชผลตั้งแต่การปลูกจนกระทั่งเก็บเกี่ยว ไม่ว่าจะเป็นการให้น้ำการให้ปุ๋ยการป้องกันแมลง รวมทั้งการควบคุมอุณหภูมิ ความชื้น ปริมาณแสง ซึ่งเป็นเทคโนโลยีจากกองวิจัยและพัฒนางานส่งเสริมการเกษตร กรมส่งเสริมการเกษตร โดยการประยุกต์ใช้ระบบแฮนดี้เซนส์ให้น้ำแบบท่อส่งน้ำในโรงเรือนเห็ด ผลลัพธ์ที่ได้คือ หนึ่ง ใช้แรงงานลดลง สอง ประหยัดเวลาลดปริมาณการใช้น้ำและไฟฟ้า สาม ปริมาณผลผลิตเพิ่มขึ้น จังหวัดภูเก็ตเป็นหนึ่งในหกศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรของทั่วประเทศ ที่นำระบบการบริหารจัดการแปลงเกษตร ด้วยระบบเกษตรอัจฉริยะมาใช้ในการผลิตสินค้าเกษตร โดยสร้างต้นแบบแปลงเรียนรู้ในโรงเรือนเพาะเห็ดนางฟ้า อีกทั้งพัฒนาความรู้ให้แก่เกษตรกรต้นแบบคือนายสัญญาหิรัญวดีประธานสพกระดับจังหวัด และเจ้าหน้าที่เพื่อยกระดับเป็นวิทยากรเกษตรอัจฉริยะ และมีการขยายผลสู่เกษตรกร โดยการบรรยายถ่ายทอดความรู้ระบบการบริหารจัดการแปลงด้วยระบบเกษตรอัจฉริยะ พร้อมทั้งลงพื้นที่เพื่อดูการใช้งานและร่วมแลกเปลี่ยน เรียนรู้ณศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอเมืองภูเก็ต โดยมีเกษตรกรและประชาชนที่สนใจเข้าร่วมอบรมทั้งสิ้น เจ็ดสิบ ราย สอง การใช้ระบบโซลาร์เซลล์ วัตถุประสงค์เพื่อยกระดับการทำสวนยางพารารูปแบบเกษตรสมัยใหม่ โดยประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของกระบวนการผลิต ลดปัญหาสุขภาพของเกษตรกร และลดผลกระทบสิ่งแวดล้อม สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิตตามแนวทาง บี ซี จี โมเดล ตลอดจนพัฒนาให้เกิดการทำเกษตรแบบปลอดภัยมีความยั่งยืนในอาชีพ กระบวนการทำงานของระบบโซลาร์เซลล์ หนึ่ง ใช้ระบบโซลาร์เซลล์ในการสูบน้ำแผง หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์จำนวน สอง แผง สอง สั่งการเปิดปิดระบบสูบน้ำผ่านมือถือสมาร์ทโฟน สาม ใช้แสงอาทิตย์ในการสั่งการระบบในช่วงกลางวัน ผลลัพธ์ที่ได้คือ หนึ่ง ใช้แรงงานลดลง สอง ประหยัดเวลาลดปริมาณการใช้น้ำและไฟฟ้า โดยนายสัญญาฮิรันวดีเกษตรกรต้นแบบ ของศูนย์เรียนรู้มีความพร้อมในการเป็นต้นแบบด้านเทคโนโลยีนวัตกรรม สามารถถ่ายทอดความรู้และนำประโยชน์ไปสู่เกษตรกรและบุคคลที่สนใจ และเปิดศูนย์ให้เข้าเยี่ยมชมศึกษาดูงาน